สวัสดีครับ พบกับรายการสายตรงอินไซด์นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะในเชิงพื้นฐานนะครับของหุ้น ไอ พี โอ นั่นคือบริษัท International Network นะครับ System นะจำกัดมหาชนหรือว่าตัวย่อของหุ้นนั่นคือตัวย่อว่า ITNS นะครับ ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ โดยเป็นผู้ออกแบบและติดตั้งระบบเครือข่ายและระบบสื่อสารอย่างครบวงจรนะครับ เรียกว่า เราแหมคนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะของบริษัท นั้นเรียกว่าอย่างดีนะจะเป็นใครไม่น่าจะคุณสมชายนะอ่วมกระทุ่มนะ ประธานเจ้าที่บริหารหรือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของ ITNS นะครับ ซึ่งจะบอกว่าจะเข้าซื้อขายนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ก่อนที่จะหุ้นจะเข้าเทรดผมเชื่อว่า แฟนรายการสายตรงอินไซด์ต้องมารู้ก่อนว่าเอ๊ะพื้นฐานของบริษัทนี้เป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้คุณสมชายอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณสมชายครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ครับผม ครับผมนะอยากรู้อยากให้ทางคุณสมชายช่วยเล่าประวัตินะครับของ บริษัทนะครับว่าคร่าวๆเนี่ยนะครับโดยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับผม
ครับผม ก็ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆของตัวบริษัทนะครับ นะครับ ก็คือเอ่อบวกกับนะครับ เล่าประวัติของบุคลากรตามไปด้วยเลยนะครับ
ครับผม
จะได้มองเห็นภาพว่าว่าทีมงานมาจากไหนนะครับ ก็คือตัวบริษัทเองนะครับ ตั้งมาเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
อืม
เราก็ประกอบธุรกิจสามธุรกิจหลักนะครับหนึ่งก็คือนะครับจัดจำหน่ายนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ System Integrator นะครับ
ครับผม
อย่างที่สองนะครับก็คือหลังจากที่เราจัดจำหน่ายไปแล้วนะครับเราก็รับ นี้ก็จะมีสัญญาหนึ่งปีสามปีบ้างห้าปีบ้าง แล้วแต่หน่วยงานนะครับก็คือก็คือก็เป็นลักษณะของตัว recurring ได้เลยนะครับ ธุรกิจที่สามนะครับที่เราทำอยู่นะครับก็คือนะครับเราทำให้เช่าตัวอุปกรณ์ครับ ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับเรา
เรียกว่า
เราประกอบด้วยสามธุรกิจหลักครับแล้ว
ครับผมเรามีมีขายมีดูแลมีให้เช่าอย่างนี้ไหมพูดยังไง
ก็ ครับผมใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมมาจอยกับบริษัทนี้นะครับแล้วก็มาเป็นผู้ถือหุ้นนะครับมาร่วมทุนกับบริษัทนี้นะครับเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืมครับผม
ครับผมแล้วก็ผมก็มีทีมงานมาด้วยนะครับนะครับอีกหลายท่านนะครับก็คือทีมงานเนี่ยนะครับเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับผมเคยทำงานบริษัทมหาชนบริษัทหนึ่งนะครับณตอนนั้นนะครับนะครับ
ครับผม
แล้วผมทีมงานเนี่ยก็มาเปิดบริษัทตัว ITNS นะครับ ผมทำงานบริษัทมหาชนบริษัทนั้นเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่ง
อ๋อ
sales manager นะครับ นะครับแล้วก็นะครับคือผมอยู่บริษัทนั้นสิบสองปี
ครับผม
นะครับแล้วก็ทีมงานของผมเองเนี่ยก็มาจากบริษัทนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานและผมนะครับก็มาช่วยกันบริหารงานตัว
อืม
ITNS นะครับ ตัว ITNS ก็พัฒนาการที่สำคัญนะของตัวบริษัทก็คือเราก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับในการเดินทางของเราแต่ตลอดระยะเวลาสิบปีนี้นะครับเสร็จแล้วครับเราพัฒนาการที่สำคัญของเราอย่างหนึ่งคือเราก็เป็นตัวเริ่มต้นจากการเป็น
ครับผม
Select Partner เป็น Premier Partner นะครับแล้วก็เป็น
อืม
Gold Partner ของ Product นะครับ ที่อยู่ที่กิน Market Share ในตลาดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็คือ Product ชื่อว่า Cisco นะครับ นะครับเราเป็นปัจจุบันนี้ก็คือเราเป็น Gold Partner นะครับ Gold Partner คือเป็น Partner ขั้นสูงสุดของตัวเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับขั้นสูงสุดของตัว Product นี้นะครับ
ครับผม
การเป็น Gold Partner นะครับมันสำคัญยังไงโอเคการเป็น Gold Partner เนี่ยครับสำคัญก็คือว่าเราเองนะครับก็คือกับตัวผู้ผลิตเองเนี่ยนะครับ นะครับต้องผ่าน Certify ตัวบริษัทต้องผ่าน Certify นะครับแง่ของพนักงานในแง่ของเรื่องการดูแลบำรุงรักษาการติดตั้งนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ฝ่ายขายและรวมถึงตัวบริษัทเองด้วยว่าต้องมีกระบวนการ process ที่รองรับกับกระบวนการนี้ได้นะครับนั่นหมายความว่าการเป็น
อืม
Gold Partner Cisco เองเนี่ยนะครับจะทำให้ตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับมีมาตรฐานระดับสากลตามไปด้วย นะครับเพราะเรากระบวนการ
ครับผม
process ที่ล้อมาจากตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะครับอันนี้คือพัฒนาการที่สำคัญเพราะว่าตัว Cisco เองนะครับนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ บริษัทที่อยู่ที่เป็น Gold Partner Cisco นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดสิบเจ็ดบริษัท
อืม
นะครับในสิบเจ็ดบริษัทนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่สิบสี่นะครับ
ครับผม
เรากินภาพรวมของตลาดตอนนี้นะครับอยู่ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมครับผม
นี่คือบริษัทในประเทศไทยด้วยนะครับบอกภาพให้มันเล็กๆเลยครับให้ให้ให้มองเห็นว่าผู้เล่นเนี่ยมีใครบ้างนะครับจริงๆมันมี product ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นด้วยนอกจาก Cisco ด้วยตลาดตรงนั้นก็จะกว้างออกไปอีก
ครับผม
ครับตอนนี้ก็คือว่าโอเคเรากินส่วนแบ่งทางการตลาดตอนนี้อยู่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็เลยมีความมั่นใจว่านะครับ คือที่ผ่านๆมานะครับว่าเราเนี่ยนะครับเรามีเงินทุนค่อนข้างจะจำกัด
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนเงินทุนของเราเองเนี่ยครับเราก็บริหารงานได้เท่าที่เรามีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่เราไม่ได้อาศัยเงินกู้จากแบงก์
โอ
นะช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับให้ค่า
้ ครับผม
ดี อี ของเราเนี่ยต่ำ
อืมครับผม
นะครับเพราะว่าการเข้าตลาดครั้งนี้นะครับก็เหมือนว่าเป็นจุดกำเนิดของตัว ITNS เองว่า ITNS เนี่ยจะต้องเติบโตต่อไปได้อีกยาวมากครับและ
ครับผม
และด้วยความมั่นคงด้วยนะครับมั่นคงและยั่งยืน
ครับ
นะครับโอเค
ครับผม นะเราครับผมเราตัดสินใจนานไหมในการที่นำกิจการที่เราแบบว่าเราสร้างมากับมือเนี่ย
นะครับ
เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้ว่าเอ๊ะเราต้อง ไอ พี โอ ตรงจุดนี้ฮะ
คือ เอ่อหลังจากที่ผมมาบริหารมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมก็รู้ว่า เอ่อ เอ่อเราจะพบ limit เราเราเรียกว่า limit อย่างนั้นนะครับ limit ของตัวบริษัทเองที่จะไปรับงานให้มันใหญ่เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นได้
ครับผม
นะครับ คืออย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังว่าในระหว่างทางเดินของเราเนี่ยนะครับ ลูกค้าเก่าของเราเองนะครับเรารักษาลูกค้าเก่าของเราไว้เนี่ยนะครับอย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจการให้บริการ
ครับผม
เราบริการดีลูกค้าก็จะมาซื้อของจากเรา นะครับมันมันเป็นการบริการนะครับเพราะเราไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับโอเคเพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าของเราเนี่ยนะครับบางโปรเจกต์เองแล้วเนี่ยเราไม่ได้รับมาทำ เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีแหล่งเงินทุนเราเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้น้อย บางโปรเจกต์แล้วผมประเมินเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็เลยไม่ได้รับมาทำงานจะสังเกตว่าช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
ยอดขายเราอ่ะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก นะครับ ไม่ได้แบบเขย่งแบบก้าวกระโดดนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรารู้ว่านะครับเราจะเอาบริษัทเข้าตลาดแล้วเนี่ยนะครับ นะครับเราก็กลับไปหาลูกค้าเก่าของเรานะครับแล้วก็บอกว่าเราแค่เอาไปจากบริษัทเข้าตลาดเรามีเงินทุนเนี่ยนะครับแค่นี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผม present ง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราปิดยอดไปเมื่อเดือนหกนะครับเรามี ยอดขายอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับเรามีกำยี่สิบสองล้าน
ครับผม
นะครับแต่ว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เรามี backlog อยู่ห้าร้อยยี่สิบล้าน นะครับเราคาดการณ์ว่าเราจะรับรู้รายได้อีกประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าบริษัทปีนี้ครับน่าจะทำ น่าจะทำ new high นะครับ นะครับก็คือนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวบริษัทเองแล้วเป็นพัฒนาการที่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่เราจะเอาบริษัทเข้าตลาดได้เนี่ยอันเนี้ยคือมันเป็นตอบโจทย์ของตัวบริษัทเต็มๆแล้วก็ทีมงานที่มีอยู่เองนะครับก็คือเรามีทีมงานที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับถ้าเราได้แหล่งเงินทุนมาเรามีความน่าเชื่อถือในตลาดนะครับ
อืม ครับผม
ผมก็มั่นใจว่าบริษัทเนี่ยสามารถเติบโต ได้อย่างมากเลยครับ
อืมครับผมแม่พูดถึงเรื่องของของเข้าตลาดต้องบอกว่า บริษัทเราถือว่าปิดการขายปิดจอง ไอ พี โอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าเจ็ดสิบล้านหุ้นแล้วก็ยังมีกินชูอีกสิบล้านหุ้นนะเรียกว่า ทำไมแบบว่าเอ๊ะทำไมหุ้นไซส์ดูทั้งหมดว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมฟังคงอยากรู้เอ๊ะไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่อะไร ทำไมต้องมีกินชูแบบว่าเฮ้ยสิบล้านหุ้นตรงจุดนี้ครับคุณสมชายครับ
ครับผม การที่เรามีกินชูเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือ เราเผื่อไว้อะครับเราเผื่อไว้สำหรับว่ามี มีนักลงทุนนะครับที่ให้ความสนใจหุ้นของเรานะครับมากนะครับเราก็เลยเผื่อตรงนี้ไว้ให้ด้วยครับผม
ครับผมนะตรงจุดนี้ในแง่ของ ไอ พี โอ ไปแล้วนะเรียกว่าเราจะใช้เงินทุนเหล่านี้ไปทำอะไรบ้างครับคุณ ชายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับผมโอเคนะครับเงินทุนส่วนใหญ่ของเราอะนะครับเราจะไปใช้บนธุรกิจที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม
ในลักษณะของตัว Working Cap ไปนะครับเงินทุนส่วนใหญ่นะครับก็คือไปทำธุรกิจจัดจำหน่าย นะครับและบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะไปรับงานที่มันใหญ่ขึ้นได้
ครับผม
ครับ นะครับแล้วก็เรามีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเราก็อาจสามารถเปิดตลาดออกไปได้ผมมองว่าธุรกิจสารสนเทศที่เรากินส่วนแบ่งตลาดตรงนี้อยู่น้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยสามารถเติบโตบนธุรกิจเนี่ยได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงตามไปด้วยนะครับโอเคธุรกิจที่สองนะครับที่ผมอยากทำเลยนะครับก็คือธุรกิจให้เช่านี่แหละนะครับที่ผมเคยทำมาแล้วแหละครับ
อืม
เพราะว่าธุรกิจให้เช่าเนี่ยผมมองว่าผมมองว่าตอนเนี้ยนะครับผู้เล่นในตลาดเนี่ยยังมีน้อย
ครับผม
และตลาดยังใหญ่มาก นะครับโอเคมันคืออะไรก็คือธุรกิจที่เราจัดจำหน่ายนี่แหละบวกกับ
อืม
เอ็ม เอ นี่แหละ นะครับก็คือเราเอามารวมกันแล้วเราก็เปิดบริการใหม่เป็นลักษณะของตัวเช่าอาจจะเป็นสามปีห้าปีนะครับอันนี้มันจะทำให้บริษัทเนี่ยนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำน้อยครับเราเคยทำไปถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว ตัวตัวตัวภาพรวมของตัวเอ่อตัวยอดขายของเรานะครับ
ครับผม
เราเป็นขนาดนั้นแต่ว่าที่เนื่องจากที่เราลดขนาดลงเพราะว่าเพราะว่าเอ่อตัวตัวเงินทุนเองที่เรามีนะครับเพราะว่าธุรกิจให้เช่าเองนะเราต้องลงลงเงินไปก่อน แล้วไปเก็บสามปีห้าปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเงินทุนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คือจะเป็นเฉพาะคู่แข่งเฉพาะบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นแล้วก็ service ตรงนี้ยังมีน้อยอยู่ด้วย
ครับผม
ครับแต่ว่ากลับกันนะครับก็คือเรามองภาพกลับกันนะครับทำไมถึงไปทำพวกลักษณะของตัวลักษณะของจัดจำหน่ายจัดจำหน่ายที่เป็นธุรกิจหลักนะทำไมถึงเยอะนะครับเพราะว่าธุรกิจจัดจำหน่ายเองเนี่ยนะครับ เราใช้เงินทุนเราสามารถเงินหมุนหมุนเงินทุนเราได้นะครับประมาณสามรอบต่อปีเราสร้าง
ครับผม
กำไรและ ยอดขายได้บนธุรกิจจัดจำหน่าย ครับแต่ว่าธุรกิจให้เช่าเองเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ นะครับในการที่จะทำตลาดต่อไปครับผม
อืม ครับผมนะ
เอ๊ะ ธุรกิจที่สามครับ ธุรกิจที่สามคือนะครับการร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นๆนะครับ ที่เป็นลักษณะ business ที่ใกล้เคียงกับตัว ITNS เองนะครับเพราะว่าตัว ITNS เองเนี่ยนะครับนอกจากโตด้วยตัวของเราเองแล้วบนธุรกิจที่เราทำแล้วนะครับผมก็อยากหานะครับ เอ่อ partner นะครับหรือว่าไปลงทุนในบริษัทอื่นนะครับ
ครับผม
เพื่อเติบโตรอบด้านตามไปด้วยครับผม
อืมนะฮะเรียกว่าเงินใน ไอ พี โอ เราก็มาขยายธุรกิจนะเอามาแบบดูว่ากิจการไหนที่น่าสนใจเราก็จะเข้าไป ร่วมลงทุนด้วยตรงจุดนี้
ใช่ครับผม
นะฮะผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดจะดูการเติบโตนะครับของบริษัทนะ ITNS เนี่ยนักลงทุนสามารถติดตามได้จาก ตรงโหมดไหนเป็นพิเศษตรงเรื่องของการเปิดประมูลหรือดูตรงไหนฮะตรงจุดนี้ฮะคุณสมใจฮะ ฮัลโหล
ครับผม
ครับผม
ขอขอคำถามไปเที่ยวครับ
นะฮะ ครับผมนะฮะถ้าเกิดจะดูการเติบโตของบริษัทนะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถดูตรงดูอะไรที่แบบว่าอ่ะง่ายๆแล้วก็ทำความเข้าใจง่ายว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยมีการเติบโตแบบว่าต้องบอกเลยว่าแหมน่าติดตามและน่าเร้าใจครับ
ครับผมครับผมก็คือผม present อย่างนี้นะครับก็คือภาพรวมของตลาดเองเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับตัว ITNS เองเนี่ยกินส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยนะครับอยู่น้อยมากนะครับปัจจุบันเรากินเรากินส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยนะครับ อยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเติบโตได้อีกมากครับข้อที่สองก็คือว่าตัว backlog ที่เราโชว์ณปัจจุบันนี้นะครับผมว่าอันนี้นะครับมันบ่งบอกว่าเรา จะเติบโตจริงๆครับ เพราะว่าแค่เริ่มต้นของการที่จะเอาบริษัทเข้าตลาดเนี่ยเราก็เรากลับไปหาลูกค้าเดิมๆของเรานะครับลูกค้าเดิมๆเราให้การตอบรับดีมากครับรวมถึงนะครับ
อืม
เราเนี่ยนะครับเพิ่มพนักงานฝ่ายขายของเรามาอีกเท่าตัวด้วยซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายขายที่มีประสบการณ์มากกว่าสิบกว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้ลูกค้าใหม่ตามมาด้วยนะครับแล้วลูกค้าใหม่ของเราเนี่ยนะครับจากพนักงานฝ่ายขายใหม่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเก่าของเราแล้วเราก็จะดูแลอย่างดีด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากภาพแล้วด้วยนะครับตัว
ครับผม
ITNS เองเนี่ยผมมั่นใจว่านะครับ ผมสามารถทำ ITNS เนี่ยให้เติบโตได้มากๆเลยครับ
ครับผมนะผมเชื่อว่านักลงทุนอยากรู้ว่าภาพรวมนะของธุรกิจนะครับผู้ออกแบบและติดตั้งระบบเครือข่ายและระบบการสื่อสารอย่างครบวงจรเนี่ยนะครับแล้วว่ามัน ถือว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่ามูลค่าตลาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณสมชายครับ
ครับผมก็คือเรา list เรา list เฉพาะที่เป็น Gold Partner ก็คือจัดจำหน่าย Product ยี่ห้อเอ่อ Cisco นะครับ Gold Partner Cisco นะครับใน สิบเจ็ด บริษัทเนี่ยนะครับในประเทศไทยนะ
ครับผม
เอ่อบริษัทพวกนี้มีบริษัทมาบริษัทมหาชนอยู่หลายบริษัทนะครับแล้วก็มีบริษัทที่เป็นธุรกิจข้ามชาติด้วยนะครับมาตั้งในประเทศไทยเนี่ยอีกหลายบริษัทนะครับภาพรวมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านครับ
อืมแต่เรา
ที่เรายังไม่ได้มองถึงนะเรายังไม่ได้มองถึงตัว Product หรือยี่ห้ออื่นเนี่ยนะครับนะครับอันนี้คือเรา list มาเฉพาะที่เป็น Gold Partner Cisco อย่างเดียว
อืมครับผม
ซึ่ง ผมคาดการณ์ว่า Product อื่นๆก็น่าจะมีอีกมากเลยครับอีกอีกเป็นเท่าตัวครับนะครับ
ครับผมเรียกว่าปีปีหน้าเองนะเรียกว่าตัวของธุรกิจของบริษัทเนี่ยนะทางคุณสมชายนี่วางไว้อย่างไรครับ
ครับ ครับผมเราก็นะครับนะครับคือธุรกิจเนี่ยเมนหลักก็คือแล้วก็เราก็นะครับเราเราตั้งเป้าหมายของเราไว้นะครับธุรกิจหลักก็คือเราก็จะที่พูดมาทั้งหมดสามธุรกิจของเรานะครับก็คือนะครับเราจะสร้างนะครับการเติบโตของตัวบริษัทนะครับเป้าหมายของเราก็คือไว้สัก สามถึงห้า ปีเนี่ยนะครับเราจะตั้งเป้าไว้เราจะไปติดตัว top สิบ นะครับของ Gold Partner Cisco นะครับใน สิบเจ็ด บริษัทที่ผมพูดมานะครับตอนนี้เราอยู่ที่อันดับสิบสี่นะครับซึ่งกินส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยนะครับตัว
อืม
top สิบ เนี่ยกินส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยก็อยู่ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับผม
และ นะครับยังมีปัจจัยปัจจัยหนึ่งคือว่าตัวตลาดเองเนี่ยยังมีความเติบโตมากนะครับเพราะว่าตัวเทคโนโลยีสารสนเทศปัจจุบันเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากนะครับแล้วคือจะทำตัวตลาดเองเนี่ยก็จะมีการเติบโตอยู่ประมาณสัก
ครับผม
หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าเราเติบโตแน่ครับ
อืมครับผมนะเรื่องของการพูดถึงโตแล้วผมเชื่อว่าอยากให้ท่านคุณสมชายช่วยเล่าหน่อยครับว่าเอ๊ะว่าผลประกอบการปีสองปีที่ผ่านมารวมถึงครึ่งปีแรกนะของปีนี้เองเนี่ยเป็นอย่างไรครับในเชิงของยอดขายในแง่ของกำไรตรงจุดนี้ครับคุณสมชายครับ
ครับผมก็คือตัวยอดขายนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเมื่อเทียบกับ หกสิบสาม นะครับยอดขายเราลดลงไปเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยจริงๆนะครับแต่ว่าตัวผลประกอบการของเราเนี่ยโตขึ้นนะครับ
ครับผม
เรามีกำไรเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเรามีกำไร ยี่สิบแปด ล้านนะครับ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามีกำไร สามสิบสอง ล้านนะครับแต่ว่านะครับโอเคเรามาดูครึ่งปีแรกของเราดีกว่าครับครึ่งปีเราอะนะครับเราจัดจำหน่ายนะครับยอดขายของเรา
ครับผม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับเรามีกำไรอยู่ ยี่สิบสอง ล้านนะครับโอเคนะครับแล้วอ่ะผม
ครับผม
present อีกอีกรูปหนึ่งครับจะต้องมองมองมองเห็นภาพนะครับนะครับณเดือนหกนะครับเรามี backlog อยู่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน นะครับเราคาดการณ์ว่าเราจะรับรู้รายได้เนี่ยนะครับอีกสามร้อยเจ็ดสิบล้าน
ครับผม
ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าในช่วงระหว่างที่เราเดินทางมาจากเดือนหกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราก็เพิ่มตัว backlog นะครับของเราเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
ให้ present ง่ายๆครับเพราะฉะนั้น backlog ที่เหลือนะครับก็จะเป็น backlog ที่เอาไปรับรู้ในปีหน้าและปีต่อไป
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับตัว backlog ที่เรามีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือเรามี project maintenance เนี่ยอยู่ถึงยาวถึงอีกสี่ปีข้างหน้าเลยครับ
โอ้
ครับผมแล้วก็ project maintenance เองเนี่ยนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับหรือที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาสักสามปีเนี่ยนะครับนะครับ project maintenance อย่างเดียวเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับสามารถดูแลบริษัทได้เลยครับ
ครับผม นะฮะ
ครับ
แหมพูดถึงอย่างนี้แล้ว
ให้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนเองให้มองภาพตรงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับจะได้เห็นภาพ ไอ ที ด้วยครับ
ครับผมนะฮะ แหม ผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วได้รับข้อมูลแล้วถึงว่า ไอ พี โอ เราเซตไปที่ สามบาท แปดสิบเก้า ตังค์ แหม ทำไมไม่เป็นแบบว่า สามบาท เก้าสิบ ตังค์ไปเลยครับคุณสมชาย
เอ่อถ้าพูดกันจริงๆคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับแต่เข้าตลาดครั้งนี้นะครับผมและทีมงานเองเนี่ยนะครับนะครับอยากจะเติบโตพร้อมไปกับตัว
ครับผม
ไอ ที นี่เองนะครับในภาพในภาพของตัวตลาดเองนะครับตอนนี้ตลาดอาจจะผันผวนนะครับแต่ว่าในเชิงระยะยาวจริงๆนะครับหรือว่าถ้าเรามองภาพออกไปสักหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
ผมมั่นใจว่าบริษัทเองเนี่ยนะครับมีความมั่นคงมีแหล่งเงินทุนนะครับผมมั่นใจว่าบริษัทเองจะเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนด้วยครับ
ครับผมนะ เดี๋ยวว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะ หุ้นก็จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แล้ว คุณชัยมีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็คิดว่าหุ้นของเราเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุน แล้วก็ผู้จองซื้อนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมเอ่อตัวผมเองนะครับผมเป็นนักบริหารบริหารเอ่อเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับเป็นนักบริหารเอ่อเป็นตัวขับเคลื่อนตัวบริษัทนะครับ
ครับผม
ผมให้ความมั่นใจนักลงทุนว่าอันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มของตัว ไอ ที เอส จริงๆที่ไอ
อืม
ที เอส เองเนี่ยนะครับจะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าแบบยั่งยืนและมั่นคงนะครับโดยประสบการณ์ที่ทีมงานที่ผมมีมานะครับและประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับเรื่องการบริหารงานการบริหารโครงการเนี่ยผมผ่านงานมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าผมจะนำพาตัว ไอ ที เอส เองเนี่ยนะครับให้สามารถเติบโตได้มากๆครับ
ครับผม อ่ะ นโยบายการจ่ายปันผลของบริษัทนี้เป็นอย่างไรครับ คุณสมชายครับ
นโยบายที่เราจ่ายเงินปันผลนะครับเราจ่ายเงินปันผลนะครับไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของกำไรสุทธิครับ
อืม ครับผม อยากให้คุณสมชายมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนต้องบอกว่ามีทั้งคนที่ ได้หุ้นจองนะแล้วก็พลาดจากการจองซื้อหุ้นในครั้งนี้ฝากถึงนักลงทุนหน่อยครับ
ครับผมตัวผมเองและทีมงานนะครับผมมีความมั่นใจว่านะครับเราพวกเราเองเนี่ยนะครับเราจะพา ITNS เนี่ยนะครับเพราะอันเนี้ย แต่ว่ากันจริงๆแล้วก็คือเป็นจุดกำเนิดของตัว ไอ ที ITNS จริงๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะนะครับสร้างยอดขายและกำไรให้ตัวบริษัท แล้วเราจะสะท้อนนะครับส่วนต่างๆเนี่ยไปถึงนักลงทุนด้วยนะครับในเชิงระยะสั้น ระยะสั้นเนี่ยตลาดมันผันผวนนะครับอันนี้ก็คือนะครับแต่ถ้าให้มองภาพ ITNS เนี่ยนะครับผมอยากให้มองภาพ ITNS เนี่ยออกไปเป็นระยะยาวนะครับสักหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยนะครับแล้วลองมาดูว่า ITNS เองนะครับจะเติบโตขนาดไหนนะครับแล้วก็ฝากถึงนักลงทุนด้วยครับ
ครับผมทางรายการสายตรงอินไซด์ต้องขอขอบคุณคุณสมชายมากนะครับที่มาให้ มุมมองและก็วิสัยทัศน์รวมถึงอนาคตของบริษัทในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสมชายครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนั่นคือคุณสมชายนะอ่วมกระทุ่มนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท ITNS ซึ่งจะเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบนะในการตัดสินใจซื้อขายหุ้นน้องใหม่ตัวนี้ครับนี่คือรายการ สายตรงอินไซด์วันนี้ยังไงก็ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับผม